เอียงละติดปาก โอ้ดีใจโอ้โจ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  อย่าบอกได้สิตบโอ้ขาหลัง โจโจเทจิตมได้พ่อจะไหน โจโว้ มันถือกล้องแล้ว โอ้
บรรยากาศเจ้าภาพนะคะ ขนเสบียงมาส่งพ่อควานแม่ควานนะคะ โอ้ย <laughs> มาแบบทุลักทุเล แมนบอ
กำลังอยู่ไป2 วัน
ตกทุกมือค่ะยุพุ่นน่ะนะ
เขาได้มาครบดอกกัน เบิ่งนั่นเดี๋ยวเพิ่นห้องให้เพิ่นเสียใจเขาบ่ได้มาน้ำเพิ่น
บัดนี้ได้มาแล้วเป็นไรบัดนี้
พี่น้องตัวลูกซ้ายกันนั่นลูกซ้ายเสียอยู่ค่ะในใจนะ
เออ อันอยู่ต่างประเทศบอกค่ะ อยู่ประเทศใดเนาะ อเมริกา อยู่อเมริกาเดียวกันกับพี่แขกกับไปแล้วเด้ ค่ะพี่แขกกับไปเลย
แล้วอยู่รัฐไหน
เท็กซัส
โอ้ห่างกันเขาอยู่อันตะกี้อยู่วอชิงตันดีซีตอนนี้ย้ายมาอยู่นอร์ทแคโรไลนา
อ๋อ
มาที่ปันมุกของไปพัทยาเด้อมาดาวนี่ เอฟซีเขาไปเนี่ยเป็นมันเกิดของงู
มาทุกปี
บ้านเขาเจ้า คือสิเป็นร้อยล้านหรอกเขาสี่
เขาไม่มีทุกคนดอก
กระจังบ้านอะไรเพิ่นเขาเจ้าเพิ่น
บอกเพิ่นพาไปน่ะนะ
เพิ่นพาไปนะ
เพิ่น
เอ้ย มีเจ้าน่ะนาพ่อเกียรตินาพ่อมีสามารถจ้างสร้างมาร่วมงานเลย
เห็นบ่
เออเลยเมื่อเรา
อุ้ยไปเห็นท่าเมื่อกี้นะ เออ เออนี่ล่ะอยู่หนาหันวันเกิดดาวนั่นถ้าบ่ท่านได้กลับไปค่ะ วันเกิดดาวหาสิงหาบ่ซั่นกะวันเกิดจันเจ้านี่ค่ะ4 ตุลานี่สิฮอดนี่
สิ้นเดือน4 ตุลาโอ้ตุลาได้เขาเบิ่งตั้งแต่เพิ่นคลอดออกมาเนาะ
จ้านั่นแหละวันเกิดจันเจ้าเพิ่นมีรถแห่
เบิ่งนางเบิ่งเพิ่นแม่เพิ่นคลอดจันเจ้านี่แหม่
เพิ่นมีรถแห่นำใดค่ะ รถแห่อยู่พยัคฆ์เข้านี่ไป
แต่ว่า
ค่ะ
วันเกิดดาวนั่น
ไม่พัชรีค่ะพี่นาวันเกิดดาว
มายังไงก็ไปใส่บ่ได้มานี่
ผู้เฒ่า
ปีที่แล้วมาอยู่3 เดือน
เอาจังซี่อันพิธีการมื้อเช้ากิจกรรมของดาวเฮ็ดจังไดเนี่ย
อันเขากะที่จริงนะเขาก็ว่าสิพากันชาวบ้านสิไปเปิดแห่ไปอยู่วัด
ค่ะค่ะ
ก็สิไปถวายสังฆทาน
ค่ะ
ก็คือยังไปเนี่ยก็
ยัง
ค่ะ
จ้าจ้าเขาไม่แนวแห่
จ้าบ่เป็นอย่างนี้สละดี
เขาเสียรถแห่เพิ่นบ่ให้เอาเพิ่นว่าวันเกิดพ่อเพิ่นบ่ให้เอา
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ
ไปเงียบๆวันนี้ก็สิเอาพอทั้งคุณเพิ่นสิเอาพออยู่บ้านคุณ
อ๋อค่ะ
เพิ่นก็สิเอารถเอาอุ้มพ่อน่ะใส่รถไปก็สิเอารถเข็นไป
ค่ะ
คันก็หัวสิอยู่ได้ส่ำใด
อืมค่ะค่ะค่ะไก่
ผู้เฒ่านี่อยู่ในบ้านอยู่นี่
อยู่บ้านหลังคุณน่ะ
อยู่คุ้มพุ่น
จ้ะอยู่
อยู่ฟังนั่นบ่ค่ะอยู่ฟังอันน้องบ่
แม่นแม่น
อยู่รอวัดพุ่น
ที่ดินห่างๆน่ะบ่มีหยังปลูกของเขาเขาว่าสิมาปลูกบ้าน
อืม
สิมาปลูกหยังเขาก็สิมาอยู่
แมนหลายหลังแล้ว
6 โมงบ่6 โมงเช้าเนาะ
อัน
ไม่ได้
ที่จริงน่ะเขาอยากได้ตอนเพล
อืม
ไปบอกกับหลวงพ่อเพิ่นบ่ว่าง
เออ
เย้
เสียดายเสียดายเขาก็อยากได้6:30เพราะเพิ่นฉันเข้า7 โมง
อืมอืม
เพิ่นก็แล้วเพิ่นสิรอเขาว่าเขามีสร้างสิยางไป
อ่า
เขาก็เขาไปถวายสังฆทานให้เพิ่นนั่นแล้วเขาก็สิอ้อมอ้อมรอบมันเอิ้นอีหยัง
อศาลาบอกค่ะ
โบสถ์บ่
โบสถ์โบสถ์
มันเป็นมันโบสถ์บ้านเขามีโบสถ์อยู่
ศาลาศาลาแต่ว่าเฮาศาลาสิ
ศาลาศาลาบัดนี้เขาก็สิเรียกอะไร
อันนี้พี่น้องกันเมิดบ่คะนี่
อันนี้ก็พี่นาง
โอ้นี่พี่นาง
เบิดหมู่บ้านนี่มีแต่ครอบครัวเฮา
โอ้ <laughs> พี่น้องกันเมิด
พี่น้องฝ่ายพ่อพี่น้องฝ่ายแม่หมู่บ้านนี่มันแม่นเบิดแต่ว่าสมัยเพิ่นนั่นตอนนี้ลูกหลานก็บ่รู้จักกันล่ะ
ค่ะแมนมันแตกแยกกันไปหลายแล้วเนาะ
สกุลเดียวกันแต่ว่าได้ลูกได้ผัวกับ
เปลี่ยนนามสกุล
อื
เปลี่ยนกันไปเบิด
ม
ชิงดาวเลยพุ่น
ปุ่นถือคิง
มาเขาก็ว่าเอ้ย
อ้วนคักบ่อ้วนคือยังในคลิปบ่
อ้วนอยู่เขาก็อยากอู้อยากไปจับอยากไปกอดอยากไปหอมเห็นเพิ่นมาพวกพี่อะไรพี่แขกพี่หยังเพิ่นมา
ค่ะ
เขาอิจฉาเด้ FC เพิ่นมาได้หลายน่ะ
นี่ล่ะสู้เจ้าก็ได้ เจ้าบ่สู้เจ้าก็ได้คือจ้างมามึงเองเลยมันเคยไง
สักใจ
สาใจเลย
แต่ว่าเจ้าเนี่ย
บ่ต้องแล่นรถไปเปลี่ยนน้ำมัน
แม่เลยเจ้าปล่อยไปเลยไปกินหยังอ่ะไปเลยข้างหลังบ้านเขาอย่างน่ะบ่เอิ้นบ่อยากขออภัยบัดนี้อยู่สวนผู้ใดต้นกล้วยทั้งหลายเด้อแต่ว่าเขาซื้อแตงมาไปหาหกถุง
ครับครับ
ค่ะ
มันบ่มีผลไม้เขาอยาก
ไปอันดอกกินหญ้าธรรมชาตินี่แหละพี่
อยากได้ทุเรียนให้ลูกแม่
ทุเรียนโอ้ยหมดทุเรียน
มันบ่มีขาย
จ้าบ่เป็นหยัง
เห็นแต่เพิ่นมักทุเรียน
แม่นค่ะมักอีหลี
ไปใส่บาตร
มันมาแม่นมักตัวน้องดาวแม่เขาก็มัก
ตอนนี้หนูกินไม่ได้แล้วหนูไปหาหมอมาเมื่อวานความดัน ไขมันเกาะตับ โอ้ย
ก็จะมีว่าน่ะกินไปโลดกินแล้วก็สบายนั่ง
หนูกำลังเคยได้ยินว่ามีฮอตไขมันพอกตับมันว่าอุ้ยทุเรศหนูก็คิดอย่างเดียวแล้วแต่ไขมันพอกตับบ่แม่นมะเร็งตีหนูว่า
สายยางนาเขาอยู่บ้านพุ่นเสียมานี่
จ้าบ่เป็นหยังดอกพี่เดี๋ยวเอาตัวสายยางมาตัวน้ำไปกิน
อันหน้าบ้านเราเนี่ยก็บ่มีคนอยู่เนาะ
เขาอยู่เลย
ไปออกงานไสนี่ค่ะ อันตัวน้อยๆขี่รถคันใหญ่กว่าหมู่แต่ว่าหมู่เพิ่นสร้างใหญ่ขี่หกล้อค่ะ
อันน้องสาวเพิ่นก็จังแม่นโอ้เสียดายมานำบ่ได้เนาะ
ค่ะ แต่ว่าอันเพิ่นผู้น้อยกว่าหมู่นี่ต้องขี่10ล้อ FC เพิ่นอยากให้มาตรฐาน คนอ้วนนำขึ้นลงลำบากเพิ่นก็เลยเฮ็ดนั่นลิฟต์ให้นั่น
เฮาก็ติดต่อบ่ได้
ขึ้นยากลงยากขึ้นโต๊ะแล้วก็ขึ้นยาก
เบิ่งทุกมื้อทุกมื้อมันเป็น
อีหยัง
ยืนเต้นน่ะ
ไผดาวนะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วหัวซับหัวความแล้วบ่นี่เอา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 โอ้ตีละกาซะเนาะโอ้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 เห็นแตะดากบ่นี่โอ้ยเนาะเอาเอาเอา
จังหวะ
มึง
เขาถามอย่างงูเวลาแต่ละคนเรื่องพากันแล่นไปตลาดกันอันนี้
มึงมึงมึง
ขาดนั่นขาด
เอ้ยโอ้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 เด็ดตะดากหัวซักหัวความแล้วบ่นี่เดี๋ยวเป็นเฮียนเจ้าของแล้วบัดนี้ดีใจได้ออกงานมึงมึงมึงอุ้ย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 คือหมูแต่บัดนี้ อุ้ย อุ้ย อึ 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 แม่ไข่ยังมาอยู่จังซี่บัดนี้ มีความสุขได้ออกมาเที่ยวข้างนอก อุ้ย อุ้ย จะเป็นช้างเผือกแดงได้บัดนี้ โอ้ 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 อืดปืด โอ้ย อืดปืดเลยบัดนี้ อืดปืดเลยบัดนี้ เออ สิมาตกมันมาบ้านเพิ่นบ่ได้เด้ เพิ่นสิตื่นเด้ บ้านเฮาเพิ่นบ่ตื่นเด้ อยู่นี่เพิ่นตื่นเด้ ลุกขึ้นแล้ว ลุกขึ้นแล้ว โอ้ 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 หัวซักหัวขม ลุกขึ้นได้แล้ว เอาแล้ว ลุยแล้วบัดนี้ เอาแล้ว เกียร์ขี้ตมแล้วบัดนี้ เป็นช้างเผือกแล้วบัดนี้ เออ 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 อีหยังล่ะ อีหยังล่ะ ติดปาก โอ้ ดีใจ โอ้ โจ้ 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 อย่าบอกได้สิตม โอ้ ขาหลัง โจ้ โจ้ เตะขี้ตมใส่พ่อจะไหน โจ้ โว้ว มันสิถือกล้องแล้ว โอ้ อุ้ย เอ้า เอ้า เฮ้ย เฮ้ย พ่อเด้อลูก โอ้ พวง พ่อเด้อลูก พ่อเด้อ พอ พอ พอลูก พอ เออ เล่นดีๆ งามได้ไหม โอ้ โอ้ สนุกใหญ่เลย มีความสุข ผมได้มีความสุขครับ ขอบคุณแม่ FC ครับ นาโพครับ ที่จ้างผมออกมางานครับ ดู ดู ดูท่านี้ โอ้โห กบครับ <coughs> กบยักษ์ ดู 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 โจ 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 เอาแล้วพี่น้อง เอา บาดนี้ มีความสุขหลายบาดนี้ เล่นขี้ตมแล้วบาดนี้ เล่นขี้ตมแล้ว เอาแล้วบาดนี้ เอาแล้ว โอ้ย คักเลยบาดนี้ เอ้ย บาดนี้ ล้างออกบ่บาดนี้ เอ้ย ติดใจเพิ่นละบาดนี้ มึงประเทศ มึงประเทศ นะครับ ตอนนี้ก็น้องดาวนะครับ มาออกงานนะครับ เป็นสะพานบุญนะครับ ให้แม่ FC นะครับ เนื่องด้วยวันเกิดท่านนะครับ จ้างมาให้น้องดาวนะครับ ใส่บาตรนะครับ ถวายสังฆทาน ดู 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 เฮ้ย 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 อย่าเด้อพ่อลูก อย่าเด้อ อย่าเด้อ ขี้ตมเด้อนั่น ดู เอา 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 เฮ้ย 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 มึงเฮ็ดแม่ <coughs> เล่นแล้ว โอ้โจโจ โจโอ้โหโอ้ เออเกียกขี้ตมบัดนี้เป็นเด็กน้อยเลยบัดนี้ เป็นบ่าวแล้ว โอ้ โอ้เอาแล้วบัดนี้เอาแล้วบัดนี้เกียกขี้ตมแล้วบัดนี้ ดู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 ท่าท่า ดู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 เฮ้ยอ้วนเป็นบ่าวแล้วนะอ้วน ไม่คิดถึงจันเจ้าเหรอ เจียกขี้ตมเลย คักเลยบัดนี้ โอ้เป็นช้างเผือกแล้วบัดนี้ เป็นช้างเผือกแล้วบัดนี้ เอ้ยคักเลยบัดนี้ <laughs> เอออย่าโยนขี้ตมใส่พ่อเด้อแน่แน่ พ่อเด้อลูกพ่อเด้อ <laughs> พ่อเด้อ เอาห้อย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  เออแดงจึงเลยบัดนี้ เฮ้ยบักคุ้งบักคุ้ง บักคุ้งบักคุ้งเด้อนั่น จักแล้วจักสิกินจักสิเล่นแล้ว
เอาไว้เก็บไปให้แม่หมูเก็บไปให้แม่หมู
ว่าตายเก็บจะได้ว่าตกก่อนสิต้มมัน
แม่อุตส่าห์ติดตามซะหน่อยเนี่ย
เนี่ย
ไม่ได้ขี้ตมใส่กันจังได๋
คนเนี่ยพอดีเลยนะ
เอาแล้ว
โอ้ยเบิ่แล้วเบิ่
อยาก เอาแล่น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  ก็จะว่าสร้างเนาะ กับตัวมันใหญ่เนาะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เออ เออ เอาแล้วบาดนี้ แต่อย่าตกมันเด้อ ชาวบ้านไปติตื่น นั่นบอกมวยดิ เผือกเลยบาดนี้
เอาไปเอาไป
เออเออท่านี่แม่ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ หัวสัก มันอ้วนนำบัดนี้ บ่อ้วนปานนี้ดอก โอ้
เกรงใจ FC เด้อว่างต่อหน้าเด้อ ถ้าบ่มาแม่น
เอ้ย พอ ถือพ่อเด้ อย่าฟาดขี้ตมใส่พ่ออีกเด้
แต่ว่าหญ้าหลายโพด กินแต่หญ้าเนี่ย
มักขี้ตม มันเย็น มันเย็น เด็กน้อยนำ เป็นเด็กน้อยเด้ พุ่น พุ่น โอ้ โป๊ะ โอ้โห กิ้งใส่กอไผ่บัดนี้ กอหนามเลยบัดนี้ เออ กิ้งขี้ตมบัดนี้ <laughs> มันล้างเป็นชั่วโมงพุ้นติ เป็นเผือกเลยติ
มันสิล่มตึ้มลงไปฝั่งพุ้นอีกนะแม่ว่า ตึ้มอีหลีนั่น ใหญ่แต่ ใหญ่แต่อายุ โตกับหน้ายังเบบีอยู่
ไปแอบลักบักฮุ่งมาได้เด้อ